Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน mari-p ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ บทรักอัคคีตอนที่ 8 ขายวิญญาณให้ปีศาจ เจกี้ เรามีงานกลางคืนไม่ใช่เหรอคะ ทำไมมาแต่เช้าเลยล่ะ พอใจถามผู้จัดการส่วนตัวที่ดูสีหน้าไม่ดีเลย <sighs> จะมีเรื่องอะไรล่ะคะก็น้องทามเขาดันไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะสิคะ น้องพอใจยังไม่เห็นใช่ไหม เจกี้ส่ง iPad ให้พอใจที่คงทำหน้างงๆ แต่มันไม่ใช่คลิปแต่เป็นข่าวก่อน รายแทงคนชอบแย่งผัวชาวบ้านนางแบบโกอินเตอร์สายแบ๊วแต่แบ๊วไม่จริงแอบซุ่มเงียบกินผัวเขาใกล้ถึงปารีสได้กันปุ๊บพระเอกขาลงก็สลัดลักนางเอกคู่จิ้นทันทีแล้วกี้ก็เปิดคลิปสัมภาษณ์ของไทม์ในงานอีเวนต์งานหนึ่งไปไหนมาไหนกับพีเจเพราะกำลังคบกันอยู่หรือเปล่าคะ ตามที่เห็นเลยครับเราไปกันหลายคนผมอยากให้เกียรติเธอนะครับ ตอบแบบนี้แสดงว่าคบกันอยู่ใช่ไหมคะ สำหรับผมแล้วเธอเป็นแฟนผมแล้วล่ะครับ แล้วผมเป็นแฟนเธอหรือยังนะ น้องพอใจตอบแบบนี้เขากำลังบีบให้เราออกมาพูดนะคะน้องพอใจโทรไปคุยกับน้องไทม์เลยค่ะแบบนี้จะให้เราตอบว่าอะไรเดือดร้อนนะคะ กี้แสดงออกถึงความไม่พอใจในเรื่องนี้อย่างชัดเจน ไม่นานสายโทรศัพท์ของกี้ก็ดังขึ้นทำให้กี้ต้องรีบรับสายทันที <sighs> เดี๋ยวกูจะดูเดี๋ยวนี้มึงคิดว่าแบบนั้นเหรอ กูก็เริ่มไม่ปลื้มแล้วสิขอบใจนะที่โทรมาบอก สีหน้าของกี้ดูไม่ดีนักก่อนจะดึง iPad จากมือพอใจมาดูข่าวล่าสุดที่เพิ่งอัปเดต ข่าวมือที่3เป็นจริงไหมคะ ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วลิสไม่มี ลิสจะไม่พาดพิงถึงใคร ตอนนี้สุขภาพใจดีขึ้นหรือยังคะ ยังเลยค่ะเวลาจะช่วยเยียวยาเราตอนนี้มีพบจิตแพทย์บ้างไม่ได้แปลว่าเราบ้านะคะ แต่เราแค่หาทางออกเองไม่ได้ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนจะได้เห็นผลงานของลิสแบบไม่ต้องให้คิดถึงกันนานเลย กี้กดปิดคลิปสัมภาษณ์ คืองี้นะน้องพอใจเพื่อนพี่มันโทรมาบอกว่าเราโดนทุกทางโจมตีตอนนี้ไอจีของน้องพอใจที่พี่เอาไว้รับงานโดนด่าเละเลยค่ะทวิตเตอร์ก็โดนถล่มจนติดเทรนไปแล้วเพจใต้เตียงดาราคอมเมนต์ขยี้เรากันมันเลย แบบนี้เราจะแย่นะคะแถมยังมีภาพก่อนหน้านี้ที่ไปทานข้าวด้วยกันแบบนี้แย่แน่ เอาเข่งเรื่องภาพพจน์มากนะคะ เจ้รู้สึกดีใจมากเลยที่ปฏิเสธงานเมื่อวาน พอใจเข้าใจสถานการณ์ดีแต่ถ้าเธอออกไปตอบโต้จะเหมือนสาดน้ำมันใส่ไฟแต่การเงียบไว้จะตกเป็นจำเลยเธอเลยต้องจัดการเรื่องนี้ซะแล้ว วันนี้พอใจมีนัดกับพี่ทามคุยที่นี่ค่ะ ถ้าคุยกันแล้วมันไม่โอเคหรือตกลงกันไม่ได้พอใจจะเลิกเพื่อจบปัญหาข่าวพวกนี้ พอใจรู้ตัวมาได้ระยะหนึ่งแล้วว่าเขาใช้พอใจปั่นกระแสแต่เราไม่ได้คุยกันเพราะว่านัดมาเจอทีไรเขาไม่เคยว่างติดงานอีเวนต์ถ้าวันนั้นพอใจตอบตกลงให้สัมภาษณ์ว่าคบกับเขาคงจะแย่กว่านี้ โอ้ยเลิกกันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะตอนคบกันไม่มีใครรู้ยังไงล่ะคะจะลบกระแสเรื่องนี้ได้พอใจต้องมีชีวิตที่ดีค่ะถ้าน้องอัคคีไม่ใช่พี่ชายเจ๊จะไปกราบให้เขามาช่วยเป็นแฟนน้องพอใจเพื่อกลบข่าวเลย กี้ทำหน้ากุ้มใจเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้พอใจโดนถอดพรีเซนเตอร์ได้เลยข่าวเป็นมือที่สามมันร้ายแรงเสมอสำหรับชาวไทยแลนด์แดนดราม่าแบบนี้แล้วถ้าเราไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆล่ะคะประโยคของพอใจทำให้กี้เงยหน้าขึ้นมามอง ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆหมายความว่ายังไงอะคะ ตามที่บอกค่ะพ่อแม่ของเราเป็นเพื่อนสนิทกันฉันกับเฮียคีโตมาด้วยกันแต่ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆแบบนี้ พอจะได้ไหมคะ พอใจตอบออกมาแบบแผ่วๆน้องอัคคีอยู่ไหนคะ น่าจะหลับยังไม่ตื่นมั้งคะเจ๊กี้จะทำอะไรอะ พอใจถามด้วยความสงสัย โอ้ยก็ไปกราบให้เขามาช่วยยังไงล่ะคะ เฮ้ยโดนถอดพรีเซนเตอร์เจ๊แย่แน่ๆเจ๊เอาเงินไปใช้หมดแล้วอะจะให้เจ๊เอาเงินมาคืนเจ๊ก็คงต้องกรีดเลือดและภาวนาให้มันเป็นทองค่ะ กี้พูดด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่จริงจัง แต่พอใจรู้ดีว่าอัคคีไม่ยอมช่วยเธอง่ายๆแน่ๆแม้จะให้กี้ไปกราบให้ตายเขาก็จะตอบปฏิเสธกลับมาแบบเลือดเย็น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบและต้องจบให้เร็วงานคืนนี้เธอต้องโดนนักข่าวถล่มแน่พอใจหันไปมองกี้ที่ถ่ายทวิตเตอร์อ่านข่าวของเธอแล้วไม่นานเสียงไลน์ก็ดังกระหน่ำขึ้นเป็นระยะ สายโทรศัพท์โทรเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ลูกค้าโทรมากันยับยับเลยล่ะค่ะน้องพอใจ เจ๊กลับไปก่อนนะคะพอใจจะคุยกับพี่ทามก่อน ตอบเจ้าของแบรนด์ไปว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราจะไปแก้ข่าวด้วยกัน ในงานอีเวนต์ของเราคืนนี้ แน่ใจนะคะว่าน้องพอใจทำได้ไหวแน่นะคะ แค่นี้สบายค่ะแต่อย่างที่เจ๊ว่าต้องไปกราบกรานเฮียคีซะหน่อยแล้วจะขอให้เขาช่วยได้สงสัยพอใจคงต้องขายวิญญาณให้ปีศาจเลยล่ะเจ๊ไว้ใจพอใจนะคะให้พอใจจัดการตรงนี้เองเจ๊ช่วยตามนักข่าวมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้งานนี้ไม่มีใครรู้ว่าฉันคบใคร เพราะตอนนี้ฉันเป็นมือที่สามไปโดยสมบูรณ์แบบแล้ว ก็ได้ค่ะเจ๊จะรีบไปจัดการให้นะคะเย็นนี้เจอกันนะคะ <laughs> ค่ะ อีกด้าน ไทม์ตอนเนี้ยพอใจโดนโจมตีหนักเลยนะนางลิสมันเลือกเวลาให้สัมภาษณ์ได้ดีจริงๆเลย นางนี่ก็จะบีบให้พอใจตายเลยนะคะเนี่ย ไหนจะแชทหลุดที่คุยกันจากเครื่องของไทม์อีก เมื่อไหร่นางนี่จะเลิกยุ่งกับผมสักทีนะน่ารำคาญชะมัด ไทม์ไทยสบถออกมาอย่างหัวเสีย ก็นางคิดว่านางเป็นคนดันน้องไทม์นี่คะพอน้องไทม์เลิกกับนางนางก็คงจะแค้นมากแบบนี้สงสารพอใจแย่เลยงานเนี้ยดับไม่ได้เกิดถูกถอดพรีเซนเตอร์และนี่หัวโตเลยล่ะค่ะ เราถอยดีกว่าไหมคะ พี่ชายเธอรวยขนาดขับรถคันละหลายสิบล้านนะแค่ถูกถอดพรีเซนเตอร์ไม่สะกิดเขาหรอกนะ มีปัญญาจ่ายได้อยู่แล้วอีกอย่างผมยังไม่ได้ฟันเลยถอยได้เหรอผมคงจะต้องไปทำตัวเป็นห่วงเขาหน่อยแล้วล่ะ พอใจ calling นี่ไงเธอโทรมาแล้วต้องสมบทเจ้าชายกันหน่อยซะแล้ว ด้านพอใจ พอใจขาพี่รู้นะว่าตอนนี้พอใจเครียดมากเลยแต่พอใจต้องเข้าใจนะคะว่าเราขายความเป็นส่วนตัวไปแล้วการทำตัวเป็นผู้หญิงใสๆมันใช้ได้เสมอ พี่คิดว่าพอใจควรจะทำยังไงดี พอใจไม่ได้อยากเป็นมือที่สามนะคะ พอใจเป็นที่หนึ่งค่ะสำหรับพี่ช่วงนี้พี่งานเยอะพี่ขอโทษนะคะ ไม่ได้มาดูแลหัวใจแฟนเลย พี่ทามไม่เคยทำอะไรที่ดูไม่จริงจังหรือจริงใจตลอดเวลา2 เดือนกว่าๆที่เราคบกันแม้จะแค่ FaceTime แค่คุยแต่เขาก็ทำตัวเสมอต้นเสมอปลายไปไหนโทรบอกโทรรายงานฉันเลยไม่เคยได้เอะใจว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่แต่ฉันลืมไปหรือเปล่านะว่าเขาเป็นนักแสดง พี่ทามพี่รักฉันไหมคะ ต้องรักสิคะรักมากๆเลยรักมากกว่าผู้หญิงทุกคนที่พี่เคยคบมา พี่ทามย่อตัวให้อยู่ในระดับสายตาของฉันที่นั่งอยู่ที่โซฟา ขนาดสายตายังบอกว่ารักฉันเลย พิสูจน์สิคะ พอสิ้นเสียงของฉันพี่ทามก็พยายามจะจู่โจมที่ริมฝีปาก แต่ฉันเอามือปิดปากของเขาเอาไว้ทำให้เขาต้องดึงมือฉันออก ทำไมคะพี่จะทำให้พอใจเห็นไงว่าพี่รักพอใจแค่ไหน ฉันเอามือปิดปากเขาอีกครั้ง ฉันลากมือจากปากของพี่ทามแล้วลงมาแนบที่หัวใจมันไม่ได้เต้นแรงอย่างที่เขาแสดงออกเอาซะเลยโกหกสินะ มันทำให้เขาต้องรีบดึงมือของฉันออก อย่านะคะพี่ชายฉันอยู่ข้างบนน่ะ พี่ชายเธอดูชอบพี่ออกนะ คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งแล้วอีกอย่างพี่ก็อยากจะเป็นเจ้าของเธอแล้ว พี่ทามเริ่มมือเป็นปลาหมึกแตะโน่นแตะนี่ฉันเลยทำหน้าเคิร์มให้เขาหน่อยก่อนจะเริ่มเข้าสิ่งที่ฉันต้องการทันทีปล่อยให้เขาอยากแต่ไม่ได้อยู่แบบนั้น การใช้ฉันปั่นกระแสของตัวเองมันไม่ดีนะคะ ฉันกระซิบข้างๆหูของพี่ทามด้วยเสียงเศร้าๆ อีน้ำหอมกลิ่นนี่กับผู้หญิงเลย คิดมากไปหรือเปล่าคะ พี่จะทำแบบนั้นทำไม พี่ดังอยู่แล้ว เธอมากกว่าละมั้งที่ได้ผลประโยชน์จากการที่เกาะพี่ดังนะ เป็นข่าวกับพี่ไม่ใช่เรื่องเสียหายสักหน่อย พี่ก็ให้เกียรติเธอต่อหน้านักข่าวทุกๆ ครั้ง แล้วพี่ก็รู้สึกดีนะที่เราจะเปิดตัวกัน เราจะได้มีงานคู่ มีซีรีส์ มีละคร มีอะไรให้เราได้ทำงานร่วมกันเยอะแยะเลยไม่ดีเหรอคะ โห สุดท้ายหางก็โผล่ออกมาแล้ว ปั่นกระแสของเราจริงๆด้วย เพราะฉันเป็นคนหน้าใหม่ที่ถูกจับตามองสินะ ฮ่าอุตส่าห์ชอบมากแท้ๆเลย ในเมื่อคิดจะใช้ประโยชน์จากฉัน ลองพังเพราะฉันบ้างดีไหม ฉันชอบมากนะ ฉันชอบมาก ฉันก็เกลียดมากนะจะบอกให้ ค่ะ แบบนี้ฉันควรทำยังไงดีคะกับข่าวมือที่สาม ตอนนี้คนตีตรวนฉันหาว่าฉันทำไปหมดแล้ว ฉันแกล้งทำหน้าเศร้าลง ไม่ต้องไปสนใจค่ะเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วทำตัวน่ารักน่ารักกับพี่ แล้วพี่จะดันให้เธอไปให้ไกลที่สุด ถ้าเธอยอมทำตามที่พี่บอกทุกอย่างอะนะ พี่จะช่วยเธอทุกอย่างเลย มือใหญ่ลูบอยู่ที่ขาอ่อนของฉัน แต่ฉันจับมือของเขาเอาไว้ก่อนที่มันจะล้วงเข้าไปในกระโปรง พี่ก็รู้ ว่าฉันมีพี่เป็นแฟนคนแรก ทำไมฉันจะไม่ยอมพี่ล่ะคะ ฉันรักพี่ขนาดไหนพี่พูดแบบนี้ ฉันก็ต้องว่าตามพี่อยู่แล้ว <laughs> แค่บอกรักใครก็ทำได้เว้ย มือใหญ่พยายามจะลูบขาอ่อนของฉันอีกครั้งเดี๋ยวค่ะ ฉันจะยอมพี่ก็ได้ถ้าพี่ไปงานอีเวนต์กับฉันในคืนนี้ด้วยอ่ะ แล้วคืนนี้จะยอมให้พี่ค้างที่นี่ก็ได้นะ ยังไงพี่ชายฉันเขาก็ออกล่าเหยื่อทุกคืนอยู่แล้วอ่ะ เราจะได้ มีแรงเล่นกันเย็นเช้า พี่ถามว่า ดีไหมอะคะ ฉันกระซิบประโยคสุดท้ายที่หูของพี่ทามด้วยเสียงกระเส่า ให้พี่มารับไหมล่ะคะ เจอกันที่นั่นเลยนะคะ เพราะฉันต้องไปกับแจ็คกี้ แล้วเราจะทำกันตรงนี้ก็คงไม่ดีบ้านฉันมีกล้องวงจรปิดทั่วบ้านเลย พี่คงไม่อยากถูกถ่ายใช่ไหมะรอพี่ชายฉันไม่อยู่บ้าน แล้วเราค่อยขึ้นไปทำข้างบนกันนะ ก็ได้ พี่จะรอนะคะ รับรองเธอจะลืมผู้ชายทุกคนของเธอไปเลย <laughs> ไม่ค่ะ พี่เป็นคนแรก คำตอบของฉันทำเอาคนฟังถึงกับไม่เชื่อในคำตอบ แต่ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ปล่อยให้เขาไปต่อยอดความคิดเอาเองก่อนจะเดินไปส่งเขาที่หน้าบ้านทัน โดยไม่สนใจด้วยว่าตอนนี้เขาจะอยากกลับไหม ถ้าเขาจะปั่นกระแสให้ตัวเอง คืนนี้นักข่าวต้องเยอะมากแน่ๆเลย แต่งานยากของฉันไม่ใช่พี่ทาม แต่เป็นปีศาจที่ยังหลับอยู่ข้างบนต่างหากแล้ว ฉันเดินขึ้นไปเปิดห้องของเฮียคีที่ตอนนี้ปิดม่านจนมืดสนิท ฉันเดินไปเปิดม่านทั้งหมดทันทีทำให้คนที่ทนแสงไม่ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิด เฮ้ย เปิดทำไมเนี่ย ไหนบอกว่ามีงานกลางคืนไง เย็นๆค่อยมาปลุกได้ไหม เฮียคีรีบเอาผ้าขึ้นมาคลุมโปง มันทำให้ฉันต้องดึงผ้าห่มของเขาออก เฮียตื่นขึ้นมาคุยกับฉันก่อน ฉันมีเรื่องจะขอร้อง อะไรอีกอะรู้ไหมเนี่ยฉันไม่ได้นอนเป็นเพราะว่าเธอนั่นแหละยายตัวแสบ ร่างบางของฉันถูกเฮียคีรวบลงมากับเตียง แล้วค่อมร่างของฉันเอาไว้ เมื่อคืนฉันนอนดิ้นเหรอเฮียถึงไม่ได้นอนน่ะ มีที่ไหนเขาคุยกันท่านี้บ้างเล่าโอ๊ยออกไปก่อนได้ไหม แบบเนี้ยฉันใจไม่ดีเลยปรับอารมณ์ไม่ทันด้วย แบบนี้มันทำเอาฉันเสียการรู้ไหมเนี่ย มีอะไรให้ช่วย เฮียคียังคงค่อมร่างของฉันเอาไว้อยู่ท่าเดิม ช่วยแกล้งรักฉันหน่อย ช่วยแกล้งบอกรักฉันต่อหน้านักข่าวหน่อย คนฟังถึงกับตาโตแล้วมีสีหน้าอีอย่างเห็นได้ชัด ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแค่แกล้งโว้ย ไม่เรื่องอะไรบอกรักเธอเนี่ยนะ เขาทำหน้าอีใส่ฉันอีกแล้วเกลียดการเบะปากนี่จังเลยตบได้มะ แค่แกล้งเองอ่ะนะช่วยหน่อยฉันจะยอมขายวิญญาณให้ปีศาจอย่างเฮียเลยแต่ช่วยฉันหน่อยนะตอนนี้ฉันถูกข่าวเล่นงานหนักมากถ้าถูกถอดพรีเซนเตอร์เลยแย่แน่เลยเป็นหนี้หัวโตเลยนะ ขายวิญญาณอย่างนั้นเหรอเสียงเบาๆที่กระซิบอยู่ข้างหูมันทำเอาหัวใจฉันเต้นตึกตักก่อนที่จมูกของเขาจะซุกเข้าที่ซอกคอของฉัน แล้วหอมฟอดใหญ่ <sighs> รู้มะ ทำไมเฮียถึงไม่ชอบให้เธอฉีดน้ำหอมของเฮีย เดี๋ยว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 ทำไมมาเปลี่ยนเรื่องของฉันน่ะฉันขอให้ช่วยอยู่นะ ไม่รู้อะ เพราะว่ามันทำให้ทนไม่ได้เวลาอยู่ใกล้ไง ตอนนี้เธอยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมใช่ไหมล่ะ กลิ่นสบู่ของเรามันดันเหมือนกัน หอมจัง ปลายจมูกของคนที่พูดลากไปตามลำคอจนฉันต้องเอียงคอให้เขาทำได้ง่ายขึ้นเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ได้วะ อะไรแค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วเหรอ เราเริ่มงานขายวิญญาณของเธอเลยดีมะอาบน้ำให้หน่อยดิ แล้วเฮียจะช่วยไหมตอบมาก่อนฉันทวงคำตอบจากปีศาจที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าแกล้งหรือเอาจริงหรืออารมณ์ไหนกันแน่ ถ้าอาบน้ำดีจะเอาคำขอของเธอมาพิจารณาก็ได้ โปรดติดตามตอนต่อไปเฮียอย่าแกล้งน้องได้ไหมคะตอนนี้น้องเสียอาการไปหมดแล้วนะ ว่าแต่ คู่นี้มันเริ่มชักจะยังไงอยู่นะ เหมือนพอใจจะ ลืมไปแล้วว่าตัวเองจะตัดใจจากเขาอยู่แล้วนะแบบนี้จะตัดใจได้เหรอแล้วพอใจพร้อมที่จะอกหักครั้งที่33แล้วหรือเปล่า เอ๊ะหรือยังไงคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ